น้องวิรินทั้งน่ารักน่าเอ็นดูขนาดนี้ คุณพ่อไม่ห่วงได้ยังไง น้องวิรินลูกสาวตัวน้อยของพ่อเวียร์และแม่วิกกี้ ที่ตอนนี้เป็นขวัญใจของเหล่าบรรดาแฟนคลับชาวโซเชียลกันไปแล้ว ล่าสุดคุณพ่อนั้นได้จับมือน้องวิรินทำสัญญา ว่าต้องมีแฟนตอนอายุ 30 ปี โดยมีอามิกทองระย้ารวมเป็นสักขีพยานด้วย เมื่อพ่อเวียร์ได้โพสต์ออกไป เหล่าบรรดาแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ในความน่ารัก และยิ้มตามกันไปเลยทีเดียว